บทที่ 5 อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในคลังสินค้า
ปัจจุบัน คลังสินค้าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ และห่วงโซ่อุปทาน supply chain เพราะหากการจัดเก็บและขนย้ายสินค้าไม่มีประสิทธิภาพ จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น การล่าช้า การสูญหาย รวมถึงต้นทุนแรงงานและความเสี่ยงด้านอุบัติเหตุที่สูงขึ้น ดังนั้น อุปกรณ์และนวัตกรรมที่นำมาใช้ในคลังสินค้า จึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้การทำงานสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย และลดต้นทุนธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทอุปกรณ์ในคลังสินค้า อุปกรณ์ในคลังสินค้าสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก ได้แก่ 1. อุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ เช่นรถโฟล์คลิฟต์และรถแฮนด์ลิฟต์ 2. อุปกรณ์เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น สายพานลำเลียง และชั้นวางสินค้า และ 3. อุปกรณ์เสริม เช่นพาเลท เครื่องชั่งน้ำหนัก และกล้องวงจรปิด ซึ่งแต่ละประเภทจะมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บและขนส่งสินค้า
อุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ตัวแรกคือรถโฟล์คลิฟต์ใช้สำหรับยกและขนย้ายสินค้าของหนัก มี 2 ประเภทที่นิยมมากได้แก่ รถโฟล์คลิฟต์ดีเซล ข้อดีคือกำลังยกสูง ใช้กลางแจ้งได้ดี แต่มีไอเสียและเสียงดัง จึงไม่เหมาะสมในอาคาร รถโฟล์คลิฟต์เบนซิน มีแรงบิดสูง ใช้งานหนักได้ แต่ค่าน้ำมันแพง และไอเสียเยอะแยะ จึงไม่นิยมใช้มากนัก ต่อมาคือรถแฮนด์ลิฟต์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ลากพาเลทมีหลายแบบเช่น รุ่นมาตรฐานที่ราคาถูก รุ่นชุบกัลวาไนซ์ที่เหมาะกับห้องเย็น รุ่นกึ่งไฟฟ้าที่ควบคุมง่ายขึ้น และรุ่นไฟฟ้าช่วยประหยัดแรงงานและเวลาเหมาะกับโรงงานใหญ่
อุปกรณ์เคลื่อนที่ไม่ได้ ตัวอย่างที่สำคัญคือ สายพานลำเลียงสินค้า ซึ่งรับสินค้าอัตโนมัติจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ลดแรงงานคนและเพิ่มความเร็ว สายพานมีหลายแบบ เช่นแบบ PVC และ PU ที่นิยมใช้ในอาหาร แบบยางดำที่เหมาะกับงานหนัก หรือแบบตะแกรงที่ใช้กับงานที่เกี่ยวข้องกับความร้อน เช่นเตาอบและทอด อีกอุปกรณ์ที่สำคัญคือ ชั้นวางสินค้า ซึ่งช่วยให้การจัดเก็บเป็นระบบ และใช้พื้นที่ได้คุ้มค่า แบ่งออกเป็น 2 ขนาดคือ ขนาดใหญ่เช่น Selective Rack Drive in Rack FIFO Rack Mobile Rack ที่เหมาะกับสินค้าปริมาณมาก ชั้นวางขนาดเล็กเช่น Micro Rack และชั้นวางซ้อนหลายชั้นเหมาะสำหรับสินค้าน้ำหนักไม่มาก หรือสินค้าที่ต้องการจัดเก็บหลากหลายรูปแบบ
อุปกรณ์เสริม นอกจากนี้อุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้แก่พาเลทซึ่งเป็นแท่นวางสินค้า สินค้ามีหลายประเภท เช่นไม้ พลาสติก เหล็ก กระดาษ และโฟม โดยที่พาเลทพลาสติกเป็นที่นิยมมากที่สุด เพราะทนทานและใช้งานได้นาน เครื่องชั่งน้ำหนักมีความสำคัญต่อการจัดเก็บและขนส่ง เพราะช่วยให้รู้ว่าน้ำหนักสินค้าเหมาะสม ป้องกันอุบัติเหตุจากน้ำหนักเกิน กล้องวงจรปิดใช้ควบคุมความปลอดภัย ตรวจสอบการทำงานของพนักงาน และลดการทุจริตในคลังสินค้า
ประโยชน์ของอุปกรณ์ในคลังสินค้ามีดังนี้ 1. ช่วยให้การทำงานในคลังสินค้านั้นสะดวกและรวดเร็ว 2. เป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับพนักงานที่ปฏิบัติงานในคลังสินค้า 3. ช่วยให้การบริหารจัดการคลังสินค้านั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ช่วยลดการใช้คน ช่วยประหยัดต้นทุนในการจ้างแรงงาน 5. ช่วยทำให้ธุรกิจมีภาพลักษณ์ที่ดี แสดงออกถึงความพร้อมในการดำเนินธุรกิจ
บทสรุป คลังสินค้าเป็นสถานที่สำหรับจัดเก็บเพื่อรอกระจายสินค้าไปยังจุดหมายปลายทาง เพื่อให้การจัดเก็บมีประสิทธิภาพ และช่วยอำนวยความสะดวกให้การกระจายสินค้าในคลัง จึงต้องพึ่งพาความพร้อมของอุปกรณ์และเครื่องมือที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานในคลังสินค้า ดังนั้นเครื่องมือ อุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้าต่างๆ นั้น เรียกได้ว่ามีความสำคัญอย่างมาก เพื่อทำให้การบริหารจัดการคลังสินค้าราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ซึ่งหากไม่มีอุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการคลังสินค้า หรือการดำเนินงานในคลังสินค้า อาจทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงาน พัสดุตกหล่น มีต้นทุนสินค้าคงคลังเพิ่มขึ้นจากการจ้างแรงงาน และยังมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ ในระหว่างการปฏิบัติงานอีกด้วย และต้องเลือกอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน